เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบก.หนวดกับพี่ปู่และวันนี้มาอยู่ในเว็บไซต์ Hobbytoypark พี่ปู่เข้าไปดูเว็บไซต์บ้างหรือยัง
ดู
เป็นไงบ้าง
ดี
ดียังไงล่ะอธิบายหน่อยที
ก็ดีไง
เออ
ก็แบบว่าดีอ่ะก็ดีมันก็มีของให้เลือกเยอะดีอ่ะดูพอจะพูดมาอันนี้กว่า
มีเอาอย่างนี้ว่ะมีเออ
คุณไม่ให้ผมพูดหรือไง
เออให้พูดให้พูดพูดเลย
ก็บอกก็ดีครับ ดีก็มีของให้เลือกซื้อเยอะอะไรเงี้ย
เออ
ก็เขาก็รับฝากนะเอามาฝากฝากให้เขาขายขายกันเถอะได้ตังค์เปล่าผมก็ไม่รู้นะ
มีอะไรต้องแก้ไขไหม
อะไรนะ
เว็บไซต์มีอะไรต้องได้ในฐานะที่แบบคุณไปตระเวนร้านค้ามาทั่วประเทศทั้งไทยทั้งต่างประเทศแล้วคุณมองว่าตรงนี้เป็นไงบ้าง
ผมไม่ได้ไปตระเวนทั่วประเทศเลยก็อยู่แต่กรุงเทพนี่แหละ
นั่นแหละเอาที่ผ่านมาประสบการณ์จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ยังไงอะ
มองว่าเว็บไซต์เป็นไงบ้าง
เว็บไซต์ก็เหมือนเว็บไซต์ทั่วๆไปแหละ
เดี๋ยวบอกเขาตัดแล้วเตะแม่งก่อน ดีไหม
อ้าวก็ถามเว็บไซต์เป็นไงมันจะตีลังกาคอมคอมเมนเหรอพิสดารเป็นภาษามิติหรือเปล่า
เออ เออ ชักชวนให้
ไม่ใช่นะ
ลองชักชวนให้เพื่อนๆที่ดูอยู่
ก็ชักชวนไปแล้วไงก็บอกว่าใครก็ก็มาฝากดิอยากซื้ออยากขายก็มาฝากฝากเขาก็มีเวทีให้แล้วก็มาซื้อมาขายมาฝากกันไป
ให้เข้ามาฝากอ่า อ่า เอาแล้วคนแล้วคนที่เป็นแฟนพี่ปู่อยู่จะ
เงี้ย
ติดตามผลงาน
ไม่มีแฟนแล้วตอนนี้เป็นโสด
ไม่ใช่เป็นถึง นักอ่านที่เป็นแฟนคอลัมน์คุณปู่
ลืมไปหมดแล้ว
ผมว่าต้องมีการหลังหลังหลังเรียกหลังจอเตะแม่ง
ทำไมอ่ะ จะมาเตะอะไรผมแล้วสงสารผมเถอะ
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจจะฝากของจะซื้อสินค้า ก็เชิญที่เว็บไซต์เว็บไซต์ hobbytoypark dot com ผมต้องชี้ต้องต้องต้องชี้ป่ะ
สะกดไงสะกดไงสะกดไง สะกดไง
มึงสะกดดิ เอาใครคุณปู่สะกดอ่ะ
ดูดูพูดพูดไปเพราะเลยมึงได้ไงเออคุณคุณ
Hobbytoypark
เว็บเว็บอะไร
เว็บ
สะกดว่าไง
Hobby
ฮอบบี้สะกดไง
เอ่อ H O W B Y
อะไรอีก
T O Y
อะไรอีก
แล้วก็
อ่ะผิดเขาบอกผิดหรือเปล่า
ผิดยังไงล่ะ
อ่ะผิดยังไงผิดยังไงอ่ะแล้วเพราะว่าไงว่าไงนะเอาเว็บเว็บอะไรนะฮอบบี้
โอ้โหไม่ ผมถูกแล้วไงก็ H O W B Y T O Y
เนี่ย แสดงว่าไอ webmaster
Hobbytoypark นะครับแล้วก็
park dot อะไร dot อะไร
ได้คำ
dot com เออเขาจะได้สะกดถูกไง
พูด
ต้องเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่
ไร้ไร้สาระ ไร้สาระ
ภาษาอะไรอ้าว
สวัสดีครับผมลาก่อนละ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ